บอกว่าร่างกายนี้นะคะ เป็นสมบัติที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตของครูนะคะ เพราะอะไร ถ้าครูไม่มีร่างกายนี้ครูไม่สามารถมีลูกสองคนได้นะคะ ถ้าครูไม่มีร่างกายนี้ครูไม่สามารถสร้างบ้านได้ มีบ้านเป็นของตัวเองได้ ครูไม่มีร่างกายนี้นะคะ ครูไม่สามารถทำงานได้นะคะ ครูไม่มีร่างกายนี้ครูไม่มีสมองให้คิดอะไรนะคะ ครูไม่มีร่างกายนี้ครูไม่มีหัวใจนะคะ ให้รู้สึกนะคะ ครูไม่มีร่างกายนี้ครูไม่มีปากทำงานนะคะ ครูบอกว่าร่างกายนี้สำคัญจริง ๆนะคะ ครูรักร่างกายนี้มากๆนะคะ ครูหลงรักตัวเองถึงขั้นขีดสุดที่ครูพูดเสมอว่า ครูไม่รู้หรอกว่าคนอื่นรักร่างกายตัวเองขนาดไหน แต่ครูรักนะคะ ครูหอม ครูดม ครูชื่นชมมันทุกวันนะคะ จนเขาบอกว่าเลิก บางคนบอกว่าครูชมตัวเองทั้งวันนะคะ บางวันนี้เกิน ยี่สิบ ครั้งที่เขามานั่งอยู่กับครูนะคะ ครูบอกว่าครูสวย <laughs> ครูสวยแล้วครูก็เป็นคนรู้สึกสุขภาพดีนะคะ ร่างกายของครูส่ง ส่งเสริมครูนะคะ ให้ครูดูดีนะคะ รูปร่างครูดูดี หน้าตาครูดูดีนะคะ แล้วครูเชื่อว่าร่างกายนี้แหละค่ะ ที่มันทำให้ครูประสบความสำเร็จในชีวิตวันนี้ ร่างกายนี้แหละค่ะ มันทำให้ครูนั้นมีทุกอย่างในวันนี้ ร่างกายนี้นะคะ ก็ควรจะต้องรักษามันไว้นะคะ ครูขอบคุณมากๆนะคะ ในวัย สี่สิบเจ็ด ของครูจะ ห้าสิบ แล้วนะคะ ทุกคนชอบพูดเสมอว่าพี่เอ๋ พี่เอ๋ครึ่งคนแล้วนะ ถ้าอายุ หนึ่งร้อย ปี อีก สาม ปีพี่เอ๋ ห้าสิบ เนี่ย พี่เอ๋ครึ่งคนแล้วนะ เออ เอ๊ะ ถามว่าคำถามนี้ เอ๊ะ คำ คำพูดนี้ตอกย้ำว่าพี่แก่ใช่ไหม <laughs> กำลังตอกย้ำว่าพี่เป็นผู้หญิงแก่แล้วใช่ไหมนะคะ แต่พี่มองว่าพี่ยังไม่แก่นะคะ แล้วครูก็มั่นใจด้วยว่าบางทีสาวสิบแปดบางคนยังสู้ครูไม่ได้เลยนะคะ แม้บางคนไม่มีกล้ามเนื้อเลยสักนิดเดียว บางคนไม่มีความสดใสเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะถูกกลืนกินจากสภาพแวดล้อมสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ จนทำให้เขาหมดความสดใสนะคะ ครูบอกเลยว่าปัญหาใดๆบนโลกใบนี้ ครูก็จะหัวเราะเยาะเย้ยมันนะคะ ที่มันเข้ามาให้ครูหัวเราะ <laughs> นะคะ ความทุกข์ใดๆที่เข้ามาครูก็จะหัวเราะเยาะเย้ยมัน <laughs> นะคะ แล้วความสุขครูก็จะหัวเราะให้มันเช่นกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกอย่างที่เข้ามาทั้งความสุข ความทุกข์ ความเสียใจ ทุกความรู้สึก เพราะมันทำให้เรารู้ว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์นะคะ ที่เรายังรู้สึกได้ จำไว้นะคะ จะรู้สึกอะไรก็แล้วแต่ขอบคุณทุกความรู้สึก มันทำให้เราเป็นมนุษย์นะคะ ไม่ใช่หุ่นยนต์นะคะ จงบอกรักตัวเองทุกวัน ศรัทธาตัวเองทุกวัน ให้เกียรติตัวเองทุกวันนะคะ แล้ววันหนึ่งคุณจะกลายเป็นคนที่ศักดิ์สิทธิ์ พูดอะไรนั้นเป็นจริงอย่างที่พูดค่ะ